คลอดแล้วจ้า ชมพู่อารยาโพสต์คลิปยินดีต้อนรับลูกสาวคนใหม่น้องอาบิเกล หลังจากที่คุณแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกตนางเอกสาวซูเปอร์สตาร์ได้มีการโพสต์ภาพงดน้ำงดอาหารเตรียมคลอดล่าสุดเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาสาวชมพู่ได้มีการโพสต์คลิปแรกของลูกสาวพร้อมกับมีการระบุแคปชั่นว่า สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับคลิปที่แสดงให้เห็นพายุที่มีชื่อว่าอาบิเกลและมีเนื้อหาสุดท้ายว่ายินดีต้อนรับอาบิเกลสู่โลกใบนี้ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวชมพู่อารยาได้มีการโพสต์อธิบายถึงที่มาของชื่ออาบิเกลเป็นพายุลูกแรกที่ได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการร่วมกันระหว่างกรมอุตุนิยมวิทยาแห่งสหราชอาณาจักรและกรมอุตุนิยมวิทยาแห่งสาธารณรัฐไอร์แลนด์เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นพายุที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสิบห้า ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและอากาศเหมือนฤดูหนาวปกคลุมทั่วภาคเหนือและภาคตะวันตกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ นอกจากนี้ในภาษาฮีบรูคำว่าอาบิเกลยังแปลว่าความสุขของพ่ออีกด้วย แน่นอนว่าหลังจากที่สาวชมพู่อารยาได้มีการโพสต์คลิปต้อนรับลูกสาวคนใหม่น้องอาบิเกลก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ทางทีมข่าว WRNews ขอแสดงความยินดีกับแม่ชมพ่อน็อตและน้องอาบิเกลด้วยนะจ๊ะ